ภาพนี้เมื่อ 41 ปีที่แล้วครับ พระเอกสรพงษ์ชาตรีอยู่ในรถคันนี้นะครับกำลังขับรถแล้วก็จะผ่านหน้าศูนย์การค้าราชดำริ-ไดมารูนะครับ เดี๋ยวพอพ้นรถเมล์แล้วก็ จะเห็นนะครับ นี่แหละครับ ศูนย์การค้าราชดำริหรือว่าไดมารูในสมัยก่อนเมื่อ 41 ปีที่แล้ว และจากนั้นก็จะเป็นฉากที่คุณดอกดินกัญญามานแล้วก็คุณสลิกานะครับนางเอกใหม่ เดินอยู่ในสวนสัตว์ดุสิตนะครับ หรือว่าเขาดินนะครับ ภาพนี้ก็จะทำให้เห็นสวนสัตว์ดุสิตในอดีตนะครับว่าเป็นแหล่งที่ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีสัตว์ มี ของเล่นนะครับ มีจักรยานน้ำนะครับ นี่คุณดอกดินนะครับก็เดินนะครับ ขวามือจะเป็น ลูกกรงนะครับที่ เขายืนดูสัตว์กันนะครับ ว่าจะมี สัตว์ประเภทอะไรบ้างนะครับ ก็เดินนะครับ คนก็รู้ว่าถ่ายหนังนะครับ แต่ก็ ดูกันแบบเขินๆนิดหนึ่งนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่านกน้อยนะครับ เป็นการสร้างครั้งที่สองของคุณ ดอกดินกัญญามานะครับ พระเอกก็เปลี่ยนเป็นคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับ เห็นไหมครับ บึงน้ำขนาดใหญ่ของสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ก็วิ่งมานั่งที่เก้าอี้นะครับ คุณสรพงษ์จะนั่งอยู่ซ้ายสุดนะครับ อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ หนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2524 นะครับ ที่โรงหนัง ศาลาเฉลิมไทย วันนี้ผมตัดมาเฉพาะฉากที่ให้เห็น ภาพในมุมกว้างๆนะครับของสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ตอนนี้เจาะไปที่หน้าของสามดาราก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังมีจักรยานน้ำนะครับที่เขาปั่นนะครับ 2524 นี้ผมยังไม่เข้ากรุงเทพเลยนะครับ ผมไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตก็น่าจะประมาณ 2525 นะครับ ตอนที่เริ่มเข้ามาเรียนรามที่กรุงเทพแล้วนะครับ ก็ ไปเที่ยวเล่นนะครับนั่งรถเมล์ไปนะครับ ดูถังขยะนะครับ สมัยก่อน เคยไปเห็นเหมือนกันนะครับ นี่ครับรถเมล์สาย 12 ที่อยู่หน้าสวนสัตว์ดุสิตนะครับ สองคนก็วิ่งขึ้นรถเมล์ไปนะครับ คุณสรพงษ์ก็วิ่งออกมานะครับ ซ้ายสุดจะเป็นป้ายชื่อเห็นไหมครับ สวนสัตว์ดุสิตนะครับ คุณสรพงษ์ก็จะมายืนแล้วก็จะไปขับรถเบนซ์ตามรถเมล์นี่แหละครับ ไปแล้วครับแล้วทีนี้ก็มีรถเมล์สาย 12 ในยุคนั้นนะครับ เมื่อ 41 ปีที่แล้วนะครับ รถเบนซ์คุณสรพงษ์ก็จะมาจอดปาดหน้า แล้วก็จะวิ่งตามขึ้นไปบนรถเมล์แหละครับ ฉากนี้ก็นานหน่อยนะครับ แต่ว่าผมตัดให้เห็น นิดเดียวนะครับ ให้เห็นของสภาพรถเมล์นะครับ เมื่อสาย 12 สมัยก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เรียกว่าถ่ายกันจนแสงหมดเลยนะครับ ต้องใช้ไฟช่วยนะครับ เพราะว่าอาจจะหลายเทคหน่อยนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็จะมีคุณรองข้อมูลคดี ซึ่งเป็นตำรวจนั้น เข้ามาด้วยนะครับ ก็นี่ครับคุณรองเขาบุญคดีนะครับ เป่านกหวีดครับ แต่ว่ายังไม่สิ้นสุดนะครับ ต้องมีการคุยกันอีกนานนะครับ แต่ว่า ผมตัดให้ดูสั้นๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของกรุงเทพมหานครเมื่อ 41 ปีที่แล้วนะครับนี่ก็รถเมล์สาย 12 ตอนนี้ก็ไม่มีวิ่งแล้วนะครับ รถแบบนี้นะครับ ก็ จะหมดยุคของรถเมล์นะครับ ดูป้ายสมัยก่อนนะครับ เขียนอธิบายชัดนะครับ อนุสาวรีย์ชัย ถนนสุโขทัยเฉลิมกรุงนะครับ เศรษฐการก็คือกระทรวงพาณิชย์นั่นแหละครับ สมัยที่อยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ รถเมล์ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่รถเมล์สาย 12 นะครับ และนี่ก็รถเมล์จอดนะครับ นี่ก็วิ่งหนีกันต่อนะครับ และสุดท้ายก็จะแถมอีกนิดหนึ่งนะครับ ไปดูเขื่อนอุบลรัตน์ที่ขอนแก่นครับนะครับ ปสลงจากรถนะครับ ถือไม้เท้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ชี้ไปเพื่อที่จะเข้าไปในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เราเห็นคุณอดุลเดินมานะครับ คุณอดุลเป็นหมอนะครับในเรื่องนี้ชาวบ้านก็ยกมือไหว้นะครับ คุณดอกดินใส่เสื้อเหลืองนะครับ นั่งกินของอยู่นะครับ ส่วนคุณ นางเอกสาริกานั้นเดินตามหลัง คุณดอกดินคุณอดุลนะครับ นี่ก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์เมื่อปี 2524 นะครับ ติดมานิดหน่อยนะครับ จากหนังเรื่องนกน้อยเรื่องเดียวกันนะครับ ก็นำมาต่อรวมกันไว้ครับ